เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมหรือซื้อเลือกใช้ครับ รถสวยราคาถูกสมบูรณ์พร้อมใช้ได้เลยภายในสะอาดเบาะไม่ขาดครับแผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุดสมบูรณ์ทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆแห้งๆครับ คันหน้าตะเข็บซ้ายขวาเดิมๆบางๆไม่มีรอยชนหนัก 29,999 บาทนะครับคันนี้ รถปี 95 ครับพร้อมใช้วิ่งทางไกลสบายเครื่องเกียร์ดีแอร์หนาวประตูเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้า เกียร์ธรรมดาครับครบทุกเกียร์ช่วงล่างแน่นเลี้ยวซ้ายขวาไม่ดัง ราคาถูกๆนะครับภาษีพรบ ภาษี68ครับพรบต่อแล้วเป็น69 29,999 บาทนะครับก็ฝากกดติดตามถูกใจให้ด้วยครับมาชี้เป้ารถราคาเบาๆเลือกซื้อเลือกใช้กันประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย คันนี้ อยู่อยุธยาท่าเรือนะครับสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อน เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ โดยรวมแล้วก็พร้อมใช้ครับเครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นกระจกไฟฟ้าเล่มครบ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ